มาแล้วฟังด่วน หนึ่ง พฤษภาคมนี้ คนละครึ่งเฟสห้า บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทแจกต่อเนื่องจริงหรือไม่ เช็คเลยสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทั่วประเทศ ก็มาพบกันในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ก็ต่อกันแล้วนะคะสำหรับข่าวสารนี้นะคะ ซึ่งในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น จะเป็นอย่างไรมาตรการคนละครึ่งเฟสห้า และก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ได้รับกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนั้นนะคะ ซึ่งก็จะหมดลงในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วนะคะก็ตามที่ทราบกันแล้วนะคะว่าในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นผู้ที่อยู่ในประกันสังคมนะคะ ก็มีการออกมาตรการมาช่วยเหลือให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเป็นการลดค่าส่งเงินสมทบนั่นเองนะคะ ก็ได้กันครบทุกมาตราเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคนละครึ่งนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนั้นจะได้รับหรือไม่เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนรับฟังก็ฝากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับฟังข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ และเพื่อการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สืบเนื่องมาจากคำถามจากพ่อแม่พี่น้องนะคะที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าสำหรับมาตรการที่ทางรัฐบาลแจกให้อยู่นั้นนะคะ จะหมดลงแล้วนะคะในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสสี่หรือการเพิ่มเงินสำหรับเงินเพิ่มกำลังซื้อที่มอบให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนั่นเองนะคะ ก็จะหมดเขตลงแล้วนะคะ จะมีการแจกต่ออีกหรือไม่ซึ่งมาตรการล่าสุดนะคะที่ทางรัฐบาลออกมาช่วยเหลือเริ่มในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นของกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมนั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องคนละครึ่งนะคะ บัตรคนจนหรือกลุ่มเปราะบางนั้นนะคะ ยังไม่มีข่าวสารความคืบหน้านะคะ ใครที่ได้รับฟังข่าวสารมาว่าจะมีการแจกต่อโครงการคนละครึ่งเฟสห้าหรือเพิ่มวงเงินสำหรับการแจกต่อเนื่องสำหรับเงินเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบางนั้นยังไม่มีข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะ รอนโยบายรอทางกระทรวงการคลังอย่างเดียวเลยซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
เซ
อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้แล้วก็เป็นไปได้นะคะ ยังไม่ถึงเวลาหมดเขตนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบางนะคะ หมดเขตวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านะคะ ก่อนหน้าวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นอาจจะมีข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนทางช่องนะคะ ติดตามข่าวสารความคืบหน้ามาฝากค่ะสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ